คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะ
โอเคครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับช่องเฮียแป๊ว Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกม Legend of Perseus นะเป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย PG เลยนะครับครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรทำตามเด้อครับเด้อแก้วในการครับไปจัดไปเกมใหม่ครับผม มันลิ้มลองกันนะ Perseus เลยโอ้โหมาเลยครับ scatter กด2ทีรู้เรื่อง10ครั้งนะหมุนฟรี10ครั้งท่านผู้ชมจัดไป ก็เยอะอยู่นะ สวยวายมา สวย คูณว่ะเฮ้ยคูณ4เฮ้ยแจ๋วเฮ้ยคูณค้างเลยนะท่านผู้ชม คูณค้างเลยนะครับ นี่ไงล่ะ บวกโอ้โห คนน่าเล่นนะบอกเลย บวกคูณด้วยอ่ะ แล้วคูณค้างด้วยนะจังหวะนี้ มา เนี่ยเงียบเหลือเกิน เฮ้ยสวย จัดไปโอ้โหคูณ13โอ้โหไวมาเต็มจอดิ เกือบเต็มจอนะ สวยจัดไป โอ้โห โคตรเอาผมบอกเลยโคตรเอา อย่างเฉียบอะ ได้การนี้นะครับผมจัดไปโอ้โหอย่างเอาผมบอกเลย มาดิมาดิโอ้โหไหล เหมือนปลาเลยท่านผู้ชมโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะฮะจังหวะนี้ คูณ26อะคิดดูดิ แล้วตัวถูกๆได้ไม่ใช่ตัวแพงนะถ้าตัวแพงมาเนี่ยบันเทิงแน่นอนท่านผู้ชม นี่ไงล่ะดูโบ๊ะโอ้โหเรียบร้อย ผมบอกเลยแก๋วได้การครับผมได้การครับผม ไป2ทีสุดท้าย2ทีสุดท้ายก็จัดหนักได้นะผมบอกเลยนี่ไงล่ะเป็นไงเป็นไง ดอกเดียวเที่ยวหวานนะที่สุดท้ายดอกเดียวเที่ยวหวานโอ้โหเรียบร้อย สวยอยู่นะท่านผู้ชมนะโอ้โห แต่ขนาดนี้แก๋วนะ Perseus จัดไปครับอย่าให้เสียผมบอกเลย ชูฮูยูฮูนะ โอเคนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงกันนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรทำตามนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเฮียแป๊ว Channel ด้วยนะครับแล้วผมก็จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับบ๊ายบาย